สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนของแม่แพนมาทักทายกันยามสายนะคะ วันนี้ที่บ้านเขาก็ให้ฉายาว่าคุณแม่มือบอนค่ะ มีอะไรก็จับมาหั่น วันนี้ก็จะมาจับมอนสเตร่าดูเบียนะคะ เขามีใบออกมา5ใบของกระถางนี้ กระถางนี้เอาตั้งขึ้นไว้กับต้นมะปรางนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะรอให้เขาเลื้อยค่ะ ส่วนต้นนี้ เขามี7ใบแล้วยอดของเขาก็คือมันแห้งยุบไปก็เลยจัดการนำมาหั่นค่ะ หั่นแล้วก็ใส่กระถางนี่นะคะ ส่องไปในกระถางกัน ใส่กระถางแบบนี้เล็กๆ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิค่ะ กะว่าจะควบคุมอุณหภูมิสัก20วันถึง30วันนะคะ แล้วถึงจะแกะถุงออก นี่ค่ะ หั่นออกมาทั้งหมดใส่ในนี้ได้7กระถางกระถางละ1ใบ ตอนแรกกะว่าจะหั่นกระถางละ2ใบ เอ๊ะแต่เปลี่ยนใจมาหั่นใบเดียว นี่นะคะ ต้นของต้นนี้เขาก็มีเลื้อยขึ้นมา7ใบกับ1ยอด เราก็หั่นออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปส่องดูวิธีการชำอีกทีหนึ่งค่ะ หั่นใบ ซึ่งได้ถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะการหั่นใบของเรานะคะ ก็โดยการใช้ใบมีดโกนเนี่ยค่ะ คมๆเนี่ย เฉือนไปทีละใบทีละใบค่ะ กดลงไปแล้วก็กดแบบนี้นะคะ พอกดแบบแล้วก็เราก็เอาออก แต่ทั้งหมดที่หั่นไปหมดละ อันนี้ก็คือใบนี้เดี๋ยวจะไม่หั่น เดี๋ยวอันนี้ก็คือจะเก็บไว้ใช้ใบมีดคมๆแบบนี้หั่นนะคะ แล้วที่เหลือก็จะใช้ใบทั้งหมดได้ใช้ปูนป้ายอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเราหั่นไปแล้วเราก็ใช้ปูนป้ายนี่ค่ะ ป้องกันเขาเน่าป้องกันเชื้อราค่ะ แล้วส่วนที่ใบที่หั่นก็ได้ไปแช่น้ำยาเร่งรากของเจอร์มิเนตนะคะ น้ำยาเร่งรากเจอร์มิเนตของกิฟฟารีนค่ะ ก็ให้เขามีได้แตกรากออกมาได้เร็วค่ะ นะ นะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ก็มีเท่านี้ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นกระถางสีดำๆนะคะ ที่เราใส่เตรียมไว้ อันนี้เราก็หั่นออกมาหมดละ ส่วนกระถางนี้เราก็จะเก็บไว้ให้ ยอดใหม่เขา ออกมาค่ะ เพราะว่าข้างล่างกระถางนี้เขามีรากเต็มอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้บ้านสวนของแม่แพนก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ